ขึ้น
ทีหนึ่ง ย้ำหลายๆรอบนะคะครู
ลุย
มาเที่ยวแล้วค่ะ
อีก2เที่ยว แล้วไป ฮึบ ขึ้น ขา ลง
ทันไหมครับ
5 6 7แล้วไป พี่กี เยี่ยม
ทีสิอ่ะ ทีลองทำเองสิ ปั๊มไม่ได้ตรงไหนถามครูเขาได้ลูก นะ
เพลงไป5 6 7แล้วไป ดีมากพี่ ขึ้น เอาขาล่างมาเวฟ5 6 7แล้วไปฮึบ ต่อท่าครับ5 6ตั้งแต่แรกครับไปฮึบ1 2และ3 4 5 6และ7 8 1 2และ3 4ลงก้ม6และ7และ8 1 2และ
1 2 3ตึงตึงใช่ไหมตึง
อันนี้5 6 7ไป
1 2 3
แต่ครั้งที่3เนี่ยเราย่อลงไปเลย
ทำไมย่อกระโดดแข็งแรงใช่ไหมคะ
ครับ
โอเคไม่ได้ย่อเฉยใช่ไหมคะแซมขาด้วยใช่ไหมคะ
ไม่ ถูกต้องครับ
โอเค
5 6 7ไป แล้วย่อ5 6 7 8 แล้ว pose กี่ pose ครับ
3
pose แล้ว wave ไหมครับ
F
5 6 7 8 1 2 3 4โอเค
F
5 6 7 8 pose 1 2 3 4 pose 5 6 7 8 pose 1 2 wave 3 4ดีมาก กับเพลงครับ ไม่ได้ squat jump นะครับวันนี้เมื่อวานวิดพื้นไปแล้ว
ทำได้อยู่แล้ว ทันไหม
5 6 7ปึ๊บ เดิน5 6 7แล้วเลย ดูดิว่าจำได้หรือเปล่า อีกครั้งหนึ่งตั้งแต่แรกครับ
ว่ามันอยู่นี่มั้ง อับปักหัว
5 6 7แล้วไป มือกว้างๆ5 6 7ไป
โอ้ย
อีกครั้งหนึ่ง เด็กๆครับ อาฮะเนี่ยมันมีสามอาฮะใช่ป่ะ อาฮะแล้ว wave อาฮะแล้ว wave อาฮะแล้ว wave โอเค5 6 7 8อาฮะ wave อาฮะ wave อาฮะ wave โอเคแล้วหยุดด้วยใช่เปล่า pose แล้วหยุดลงให้ wave
เปลี่ยนหลายๆมุมด้วยอย่ายืนอยู่อาฮะ
ครับ
อาฮะอาฮะ หาให้เหียปั๊บขาท่อนล่างขยับด้วย
เตรียม เพลง ไป5 6 7แล้วลุยฮึบ Pose หยุด wave pose หยุด wave ดี
ตื่นนอนตื่น
ห้าหกเจ็ดปึ๊บ โอเคทวนท่านี้ใหม่ครับ อันนี้นะ5 6 7 8 1และ5 6 7 8 1และ5 6 7 8ช้าๆ1และ2และ
ทีนึงค่ะ พี่กีดูขาครูด้วยโดนถีบขาไปข้างหลังเลย
5 6 7 8 1และ2และ
เอาให้ถูกก่อนซ้ายชิดขวาชิดใช่ไหมคะ
ครับ5 6 7ช้าๆ1 และ
ซ้ายชิดขวาชิดอีกทีหนึ่ง
2 และ ดีมาก 5 6 7ไป1และ2และสุดท้ายครับ5 6 7ไป1และ2และ3 4 3 4
สี่ลงที่แอน
3
สี่แอน
4 พี่กีลงด้านข้าง3 4 5และ6 7และ8 8ตั้งแต่อันแรกครับ5 6 7ไป1และ2และ3 4 5และ6 7และ8อย่างนี้จะส่งประกวดฮอกกาย